สวัสดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ รถเข้ามาอีกคันนะครับเป็นรุ่น L3218 นะครับตัวนี้เป็นตัว DT นะครับรถขนาด32แรงนะครับรถพื้นฐานเป็นรถไร่สภาพเดิมๆนะครับ รถสภาพสวยนะครับ สีเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับ3218นะครับ ก็เป็นตัวโฉมปัจจุบันนี่แหละครับแต่ตัวปัจจุบันจะเป็น SP มันจะต่างกันที่สติกเกอร์แล้วก็คิ้วโครเมียมอะไรนิดหน่อยนะครับพื้นฐานอย่างอื่นเหมือนกันหมด สีเดิมทั้งหมดนะครับคานหน้าซีล้อหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนลูกหมากคันส่งหน้านะครับยังไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันไม่มีรอยแกะนะครับ ปากใบดันเดิมๆนะครับ ยางหน้าอันนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับคู่หนึ่งส่วนยางหลังเดิมๆนะครับแต่จะมีรอยหินนะครับ ก็น่าจะใช้แบบเหมือนดันอะไรพวกนี้แล้วก็พื้นที่เป็นหินเป็นอะไรเงี้ยรอยหินบาด แต่ใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีรอย กุดน็อตนะครับเบาะเดิมนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวาสีเดิมนะครับ สติกเกอร์ต่างๆครบถ้วนนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับเดิม ด้านท้ายเดิมๆนะครับ ฝาบนไม่เคยเปิดนะครับสีล้อหลังทั้งสองด้านยังไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยกาวนะครับรถสภาพเดิมนะครับแห้งนะครับด้านท้ายแห้งๆไม่มีรอยแกะ พวกชุด control ไฮดรอลิกนะครับอยู่ในสภาพเดิมไม่มีดัดแปลงนะครับ พวกนี้ก็อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดสีเดิมนะครับแป๊บไฮดรอลิก เดิมๆ เครื่องเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับด้านนี้ก็ยังไม่มีเปลี่ยนซีล้อหน้าเหมือนกันนะครับเท่ากับว่าคันนี้ คือไม่เคยแกะอะไรมาเลยนะครับ แม้แต่ซีล้อหน้าซีล้อหลังก็ยังไม่เคยแกะนะครับรถคือไม่เคยแกะอะไรเลยนะครับ เครื่องก็เดิมๆน้ำปกตินะครับ น้ำไม่ดันนะครับน้ำไม่มีไอ นี่เร่งเครื่องนิดนึงนะครับเมื่อกี้มันรอบเดินเบามันสั่น เครื่องไม่มีไอนะครับเดิมๆสภาพห้องเครื่องนะครับปั๊มน้ำเดิมไม่เคยเปลี่ยน หัวฉีดไม่เคยแกะไม่เคยปรับนะครับ พวกประเคนฝายังไม่เคยเปลี่ยน ห้องเครื่องก็ถือว่าสวยนะครับสมบูรณ์นะครับไม่มีดัดแปลงไม่มี modify อะไรนะครับ ท่อไอส่งไอเสียเดิมนะครับ ฝาครอบวาล์วเดิมนะครับไม่เคยมีแกะอะไรเลยคันนี้ไม่มีแกะอะไรเลยนะครับไม่ว่าแต่ส่วนเครื่องยนต์ส่วนตัวรถนะครับ สบายใจได้เลย เครื่องยนต์ดีนะครับเครื่องยนต์ติดง่าย ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังปกติ น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกตินะครับไม่หนักนะครับน้ำหนักคลัตช์เบรกปกติเลยนะครับถือว่ารถสภาพดีนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าหาอยู่นะครับ L32 นะครับใช้งานส่วนตัวในสวนอะไรเงี้ยนะครับ คันนี้แนะนำนะครับ ก็ถือว่ารถเป็นพื้นฐานโอเคเลยเดิมๆราคาไม่แพงด้วยนะครับคันนี้ใบดันอย่างเดียว 269,000 นะครับ ได้รถสภาพดีๆไปใช้งานรถปี62นะครับ เล่มทะเบียนพร้อม ถ้าเกิดลูกค้าจะซื้ออุปกรณ์หลัง เพิ่มเติมก็ได้นะครับมีทั้งผานมีทั้งตัดหญ้าราคาก็อยู่ประมาณ 20,000 นะครับ ไม่แพงนะครับเท่ากับว่าคันนี้อุปกรณ์หน้าหลังครบเนี่ยไม่ข้าม 300,000 นะครับอยู่ประมาณ 2829 แล้วแต่อุปกรณ์หลังนะครับเอาเป็นของใหม่หรือมือสอง ถ้าสนใจนะครับติดต่อได้นะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์เบอร์โทร 0634539224 หรือ 099-4945351 ถ้ามีเพื่อนมีญาตินะครับสนใจรถไถมือสองแนะนำมาได้นะครับถ้าเกิดจบทางร้านมีค่าแนะนำให้ขอบคุณมากครับ